ติงมหาอินนะคะ100 บาท คุณยายสุยนะคะคุณตาน้อย200 บาทคุณชลินทิพย์นะคะพงศพัฒน์พังโคน100 บาทคุณแม่โอสามาตราชสร้างขุย400 บาทคุณแม่ทองเลื่อนอินทิจันทร์พร้อมญาติมิตรนะคะสร้างขุย 1,000 บาทคุณแม่บรรทมอ๋อรายชื่อค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณแม่ทองเลื่อนนะคะพร้อมญาตินะคะ 1,000 บาทคุณแม่บรรทมบุตรเพ็งนะคะ200 บาทคุณแม่ขันแก้ววรรณสวัสดิ์100 บาทคุณแม่ไพศรี กาลทุมนะคะบ้านเสียว100 บาทนางสวัสดิ์พร้อมครอบครัว200 บาทนางหนูภาพนะคะดาวเศษพร้อมครอบครัวพังโคน200 บาทนะคะแล้วก็มีคุณแม่เฉลียวรัตนะนะคะพร้อมครอบครัวโนนสูง500 บาท คุณพ่อแดงแม่ทวินศรีมาชัยบ้านพลสูง500 บาทคุณแม่ดีพร้อมครอบครัวบ้านพลสูง100 บาทนางจงรัตน์อินทรพานิชนะคะ100 บาทแม่อรุณีนะคะ20 บาทคุณแม่สุพรรณคำเรืองโคตร100 บาทคุณแม่ พันทิพย์นะคะสร้างขุย100 บาทนะคะคุณแม่ณัฐกรคุณแม่ณัฐพรชูพักนะคะบ้านคำบิดนะคะ 1,000 บาทขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะและท่านใดที่เมื่อกี้นะคะมาบูชา ผ้าไตรนะคะลืมกระเป๋าตังค์นะคะเดินมาหยิบด้วยนะคะที่ตรงกองกฐินนะคะลืมกระเป๋าเงินเอาไว้นะคะมาเอาด้วยนะคะเป็นกระเป๋าเล็กๆสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเข้มนะคะ ขออนุญาตนำเรียนเจ้าภาพกฐินนะคะก็มีคุณนิทัศน์ ล้อตกานนท์นะคะคุณอัญชลีเตชะนันทวานิชนะคะคุณไพรัตน์คุณลุงกำนันนะคะ คุณสุรีวุฒิเศรษฐกุลนะคะคุณสมจิตนะคะ แซ่ล้อคุณเพชรรีนะคะ ปัญจมหาราชนะคะคุณทิติรัตน์คุณสิรินันท์กาญจนา ภูรพันธ์นะคะคุณอาพรแซ่ล้อนะคะแล้วก็มีเจ้าภาพกฐินร่วมก็คือคุณยายสวยพุทธโคตรคุณครูกาญจนาพุทธโคตรนะคะสำหรับกฐินปีนี้นะคะ ค่ะ กฐินปีหน้านะคะเดี๋ยวแม่ครูเกศก็คงจะขออนุญาตนะคะขออนุญาต จองปักกฐินให้กับคุณพ่อนะคะเพราะว่าคุณจริงๆแล้วคุณพ่ออยากจะทำกฐินตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าสุขภาพไม่ดีแต่ว่าไม่ทันนะคะก็เลยปีนี้ก็คงจะจองตั้งแต่วันนี้ล่ะนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันุค่ะสาธุค่ะสาธุกับคุณพ่อคุณแม่ของแม่ครูเกตุ
ค่ะสาธ ค่ะ ค่ะ สาธ ขอมี
ท่านบอกว่า
สุขภาพแข็งแรง
ได้อยู่ทอดกฐินเนาะ
เนาะ ได้อยู่ทอดกฐิน
ค่ะคุณพ่อบอกว่าถ้า
อยู่แล้ว
ค่ะคุณพ่อบอกว่าถ้ายังไงถ้าพ่อตายก่อนก็ทำเป็นกฐินอุทิศส่วนกุศลให้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับ ผู้ที่ลืมกระเป๋าเงินนะคะ ตัวเล็กๆสีน้ำตาลค่ะ
สาธุค่ะ
ก็ที่มาบูชาผ้าไตร ก็ขอได้มารับเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะมี
ค่ะ อ่ะพ่อสัมภาษณ์เอาไปเลยถ้ารู้จักสาธุค่ะ
เจ้าภาพสมทบกฐินนะคะ ค่ะสาธุค่ะจากทีมชลบุรีนะคะมาร่วมสมทบกฐินในครั้งนี้มีท่านกำนันกวีพุทธเสถียรนะคะ 3,000 บาทนะคะคุณไพรัตน์ผันผินพร้อมครอบครัวนะคะอีก 5,000 บาทแล้วก็คุณพรเพ็ญนะคะเพิ่มเติมมาอีก200 บาทนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุค่ะค่ะพ่อวางเลยค่ะค่ะสาธุค่ะเป็นปัจจัยทั้งหมด 8,200 บาทนะคะก็จะขออนุญาตเอาเข้า กองกฐินไปเลยนะคะค่ะคุณแม่ค่ะสาธุค่ะ ค่ะอันนี้
ค่ะ จะหยิบไปถือ ค่ะโอ้ยของพ่อสัมภาษณ์เจอแล้วค่ะเจ้าของค่ะ ค่ะคุณแม่ไผ่ <laughs> สาธุแม่ค่ะ ค่ะ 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 เอ้ารองเท้าหายเหรอคะ โอ้ยตายแล้ว ไม่ได้หายสงสัยลืมหลงการหาไม่เจอ
ค่ะ รองเท้านะคะญาติธรรมเราท่านใดที่ทราบว่าใส่รองเท้าไปผิดคู่นะคะหรือว่า หลงลืมเอาไปนะคะตอนนี้ญาติธรรมทางชลบุรีเราไม่มีรองเท้าใส่เลยนะคะหลังจากที่ไปเดินจงกรมรอบลานธรรมกลับมารองเท้าหายนะคะสงสัยท่านจะได้เดินเกิน3รอบ5รอบนะคะเพราะว่าเดินหารองเท้าเพราะใดท่านใดนะคะที่ทราบว่าใส่รองเท้าไปผิดคู่นะคะใส่รองเท้าไปผิดคู่ก็นำมาคืนได้นะคะนำมาวางไว้ที่บริเวณหน้าศาลาสภาธรรมได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาปัจจัยลงตู้
ค่ะสงสัยลืม
ค่ะ 8,200 ค่ะของ
ตอนที่เราถอดหรือเปล่านะคะถ้าใครเจอก็ขอความกรุณา
คณะชลบุรีเรา ค่ะ เดี๋ยวเอาชื่อมาให้ค่ะแม่มีชื่ออยู่
<laughs> ญาติธรรมของเรา มาจากชลบุรีก็คงจะเดินทางไกลอยู่เนาะแม่เกดเนาะ
ค่ะค่ะก็ถ้าไม่มีรองเท้าก็ลำบาก
ค่ะ <laughs> ถ้าไม่มีรองเท้า ค่ะสาธุค่ะโอ้ยสาธุคือเอาหลายเทื่อเทเนาะคุณแม่ คณะชลบุรีนี่เนาะ โอ้ อันนี้กองไม้เนาะอ้าวสาธุ
เขียนรายชื่อตามนี้ละค่ะ ค่ะบวก100ไปเลยนะคะ
ค่ะคุณแม่ เพิ่นเอาหลายครั้งแม่ครู
ค่ะเอาหลายครั้งนะคะหลายท่านก็
<laughs> เจ้าภาพเพิ่นมา
มาทำบุญแล้วก็ทำอีกนะคะ
คณะ ชลบุรีนะคะ ค่ะสำหรับญาติธรรมของเราที่มาจากชลบุรีนะคะถ้ามีความประสงค์จะตักบาตรก็แม่ครัวท่านบอกว่าให้ไป รับทางลานธรรมนะคะของที่จะตักบาตรนะคะ ค่ะค่ะก็ขอเชิญท่านทางนั้นเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ ญาติธรรมของเรานะคะ ก็มาจากหลายทิศหลายทางก็กำลังจะมาร่วมทอดกฐิน ค่ะ บางที ญาติธรรมของเราไม่ได้มาตอนเย็นยังมีโอกาสได้ฟังธรรม ฟังถ่ายทอดวิทยุเสียงธรรมของพุทธสมาคมพังโคก็ได้ฟังอยู่ทางบ้านก็มีอยู่ ทีนี้ยังไม่ได้มา จะขอร่วมทอดกฐินตอนเช้าก็ยังมีเวลานะคะขอเชิญร่วมบุญตอนเช้านี้ได้เลยค่ะ ค่ะสาธุคุณแม่ โอ้ยแม่ฝนมาอยู่บ่ โอ้ฝากความกินหอดเด้อแม่เด้อแม่มานอนกลางคืนนี่บ่ โอ้ยสาธุ สิไปหาเพิ่นอยู่ขึ้นหอดเพิ่นอยู่ ค่ะเพราะว่าเว้าน้ำแม่อ่างคณะแม่ว่าไปหาเพิ่นอยู่สั่นสาธุน้ำแม่เด้อค่ะฝากความคิดหอดไปตอนนี้ก็ส่งเสียงไปหาอยู่น้องฝนก็ได้นะคะญาติธรรมของเฮาผู้เก่าผู้แก่มาบ่ได้ ตอนนี้ก็ อยู่เฮือนก็ยังมีโอกาสนะคะถ้าน้องบ่ได้ฟัง YouTube ฟังวิทยุออนไลน์น้องก็ฟังถ่ายทอดได้เพราะว่าอยู่สกุลอยู่ดอนเขืองเฮานี่เองค่ะ ค่ะ ค่ะได้แล้วค่ะคุณแม่รับไปแล้วที่ ต้นกฐินแม่จะถวายเองน้องชายของคุณแม่ที่ต้นกฐินนะคะจะถวายเองก็ได้ไปแล้วคำถวายกฐิน นะคะ ค่ะ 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 เอาไว้แล้ว นั่นแหละเจ้า มันจังไม่ชุลมุน ค่ะก็ แม่แขก ก็แม่แขกก็จัดให้แม่เขาไปถือไว้เลย เนี่ยมันหาไม่เจอกันอีกเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ ค่ะ โอ้ยแม่จอยเจริญพรแม่สอนมาแต่วันนี้ มาแม่มา ยังมีชีวิตกับบุงยางบุงยางมาแต่มาแม่ล่มสมัยนั้นมาแต่บ้านนี้บอกหมู่เฮาเนเด้อกฐินบ้านข่อยก็มีเฮ็ดจังใดแต่ข่อยก็บ่ขาดข่อยก็มาใส่บาตรเอ้ยข่อยก็มากินมาทานเรียบร้อยว่าซั่นโอ้ยตามเหตุตามปัจจัยแม่เอ้ยผู้บ่ได้มาฝากมานะคะ ค่ะฝากมาเฮ็ดมาทำเล็กๆน้อยๆ ที่เฮาบ่เคยลืมนะคะบางเทื่อนี่เอาไว้ในใจ แม่ชีก็เคยบอกเพิ่นนะคะ ญาติธรรมของเฮาบางเทื่อก็ยังบ่พร้อมคือแม่ครูเกตว่านั่นล่ะว่า แต่ในหัวใจของเฮานี่สักมือหนึ่งเฮาสิทอดกฐินปอดอบายมุข มีโอกาสก็จะเฮ็ดไว้นะคะ นี่เหรอคะ ฮะ นี่แหละ ค่ะค่ะ ไม่เป็นไรเพิ่นเอาไปเก็บไว้ก่อนจ้า ค่ะแม่แต๋วรับไปเลยนะคะรับไปเก็บไว้เลยค่ะแม่แขกจัดให้แล้ว ค่ะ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  อ่ะแม่เอาไปเลยค่ะสาธุค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าอยากได้อีกก็มาบอกนะคะ ค่ะ ค่ะก็ ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมของเราทุกท่านนะคะ ที่ กำลังจะตั้งอกตั้งใจมาร่วมตักบาตรถวายภัตตาหารตอนเช้า ค่ะ อ๋อสาธุค่ะค่ะคุณอะไรคะ สารินีนะคะชลบุรีนะคะเดี๋ยวเอาไปทาง ค่ะร่วมไปแล้วต้นใหญ่แต่ก็อยากได้ บุญเพิ่มอีกนะคะ100 บาทนะคะต้นกฐิน ร่วมหน่อยนะคะ คุณสาลินี <laughs> ค่ะค่ะค่ะ ค่ะสาธุค่ะ ค่ะสาธุ พูดชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ค่ะ คุณเด็กกอง แม่ เอ๋ยพี่เด้กองอำนวยการเฮาอยู่นี้ได้ อยู่ทางนี้ได้ นั่นแล้วมาทางนี้แม่จ้า มาพี่มาทางนี้ สิได้ซื้อ จดซื้อไว้เพื่อเทวดาสวรรค์เพิ่นหูจัก พี่มา ค่ะ สาธุมาแล้วมาแล้วอีเบะ ว่าผู้ไทยลำลึกหาหมู่ขน้อยก่อนเด้อ แม่ผู้ไทยแล้วมามีได้บ่หรือเนเลอมือนี้หัน แม่มอบไมค์ให้พ่อครูถานะคะ แม่ครูเกตก็ไปหารองท้องรองไส้เล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้แม่ชีอุบาสิกาก็คงจะเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่หรือเปล่า <laughs> ค่ะพ่อครูถา
เอา มื้อนี้ญาติธรรมรู้สึกว่าอุ่นหนาฝาคั่งเพราะว่าเป็นวันถวาย แล้วพี่น้องก็ตั้งมีจิตใจอันเดียวกันนี่แหละครับเพิ่นว่าจิตใจอันเดียวกันคือจิตใจมุ่งทำความดีนำกันนะครับ เอาผมสิคำเว้าคำก่อนคำหนึ่งให้พี่น้องได้ฟังเด้อ เอาเสียงดีเจบ้านสังคุยประกาศเปล่าเปล่าเอิญเสียงเตือนเตือนไปตามลม ให้มันสมกับความคิดในเด้อมิตรสหายอยู่ทางบ้าน ประสานใจกันไว้ให้มันเป็นปึกแผ่นเด้อแม่เด้อประสานกันไว้ให้แน่นๆให้คือแผ่นแผ่นเดียวให้หน้าก่อนที่เจรจาภาษาธรรมเว้านำกันให้มันมวนพวกดีเจเพิ่นเชิญชวนพวกพี่น้องให้พากันเข้าปองธรรม ธรรมที่นำเฮาขึ้นนิพพานทองอันสุขยิ่งเด้อแม่เด้อบ่ว่ายิ่งหรือชายมีความทุกข์มากล้นบ่มีเฒ่าเกิดแก่ตายแสนสบายสุขล้นเกิดนิพพานบ่มีดอกผู้เพิ่นบอกก็คือพระพุทธเจ้าเพิ่นเดินเข้าไปก่อนเฮาพ่อแม่เอ้ยเอาญาติธรรมบัดนี้ก็